สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปขโมย ของเล่นของเพื่อนมาเล่นนะคะ นี่วะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชี่อันนี้นะคะ มันเป็นสกุชชี่ปลาหัวมาเตะนะคะ ฟังเสียง อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะสกุชชี่อันนี้สลูมาก เพราะว่าเพื่อนมีแค่อันเดียวนะคะ หรือเปล่านะ
น้องกินข้าวอิ่มหรือยังคะ
ฟังเสียงนะคะ
เอ้า
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะ
เหลือแต่นี่เหรอแบตเหลือเท่าไหร่ลูก
ต่อไปก็เป็น
หนูแบตเหลือเท่าไหร่
สลาม 37
หืม
37นี่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะแกะให้ไปดูนะคะว่าใครเป็นคนทำ
เท่านี้ปลาป๋อง ไอ้วันก็ได้วันนี้ของอันนี้ นั่งปอกเมื่อกี้ไม่สุกของจะรีบปอกเลย
นี่นิ่มมากเลยอ่ะ
มันปอกครึ่งผ่าครึ่ง
พ่อ
สวัสดีครับ
อืม
ดีมากวันนี้ไม่ต้องขอ
จริงมันเป็นสีฟ้าเนาะมันไม่ใช่สีมิ้นท์เดี๋ยวเอาเนี่ยเอฟเฟกต์ออกแล้ว มันก็กลับมาเป็นสีฟ้า นี่ นี่เลย อันต่อไป นี้เลยนะคะ โอเค
เอาพันกินอีก
ฟังเสียงนะคะ <laughs> ใส่กันเข้าไป ไป ก็ บ๊ายบาย